พูดไม่เก่ง แต่ว่าอยากดูน่าเชื่อถือมากขึ้นมันควรเริ่มฝึกยังไงคะพี่บัว
พี่เริ่มทุกอย่างจาก mindset อย่าไปเพิ่งไปจี้ว่าตัวเองเป็นปมที่พูดไม่เก่งอะค่ะ ต้องคิดว่าเรื่องการพูดเป็นเรื่องที่เราอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อย่าเพิ่งไปไป fix mindset ว่าฉันไม่เก่งไม่เก่งทำแบบนั้นเรารู้สึกจะท้อมากกว่า ถ้าเราอยากจะพูดเก่งขึ้นก็ต้องซ้อม คือซ้อมซ้อมซ้อม ฝึกพูดหน้ากระจก เขียนสคริปต์ แล้วก็ปรับให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นในทุกๆการทำเนาะ อย่างการพูดก็เป็น soft skill อย่างหนึ่ง หมายถึงทุกคนสามารถฝึกฝนแล้วก็ดีขึ้นได้ เราอาจจะเริ่มต้นจากการฝึกพูดหน้ากระจกแล้วดูตัวเองว่ามันดีไม่ดียังไง ถ่ายคลิปแล้วดูตัวเอง หรือลองให้เพื่อนเราดูซิว่าเวลาฉันพูดเนี่ย เธอรู้สึกยังไงฟังรู้เรื่องไหม แล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆค่ะถ้าเรามีวิธีการคือตั้งใจจริงเนาะเขียนสคริปต์ฝึกพูด แล้วก็ฟัง feedback คนอื่น แล้วก็กลับมาพัฒนาทุกๆ soft skill เราจะเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ทันทีค่ะ